Free Fire ภาคอีสาน ตอนที่ 1
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็สิมาเล่น Free Fire กันนะครับมื้อนี้เราสิมาไต่ rank กันนะครับไต่ rank จาก rank Gold 4ไปถึงเอ้ยไม่ใช่โก3ไปถึง rank Plat พอแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ ผมขึ้นเครื่องบินแล้วครับอัน มันต้องโดดจังใดก็ผมบ่ฮู้แหม
ประกาศนะครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบโปรดโดดลงจากเครื่องบินและเพราะท่านคนอื่นกำลังโดดลง
อันเขาเจ้าประกาศอยู่นี่ว่าให้โดดผมโดดบ่เป็นแหมอันมันต้องโดดจังได
เครื่องบินเรานั้นกำลังจะตกภายในอีก 5 นาทีกรุณาโดดลงด้วยนะครับย้ำกรุณาโดดลงด้วยนะครับ
ไอ้ บ่ต้องมาบังคับผมครับไอ้ครับไอ้ครับอย่าถีบผมนะครับไอ้ ผมสิโดดลงเองไอ้โอ้บักควายเอ้ยโอ้บักซาดแม่งเตะกูไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงควยอะไรบักห่านี่แม่งโอ้ตีแขวหักซะบ่โอ้ยแต่ว่ากูก็รวยกันตอนนี้โอ้
สจวต
คนอื่นเขาขี่สเก็ตบอร์ดแต่กูขี่เงิน น้องอีหลามาอยู่นำอ้ายบ่อ้ายมีเงินนี่เห็นบ่นี่อ้ายขี่ร่มโดดเงินทุย อ้ายโดดร่มได้เงินเลยดิน้องโอเค โดดลงโอ้ย เฮ้ยปืนเก็บปืนเก็บปืนเลยแถวนี้อันตรายแถวนี้อันตรายเขาเจ้าว่ามีหมาหมาบ่ว่าซั่นเฮ้ยเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน สวยสวยสวยเก็บปืนไว้เก็บปืนไว้เออเอ้ยแล่นเฮ้ยเอ้ยอุ้ยเห็ดเอ้ยเอาไปแกงเห็ดซะบ่แซ่บดี ว่าแล้วก็น้ำลายไหลเอาละเก็บกระเป๋าใส่เอาไว้ใส่ของแล้วก็ไอ้นี่ชุดเกราะอิหยังนี่แล้วก็ ยาสูบบ่เฮ้ยอุ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยอิหยังนี่ เปิดอุ้ยอุ้ยมีคนมีคนเฮ้ยเขาเจ้ามาดีบ่วะผู้ใดวะ ลูก พ่อใหญ่แมวบ่ ลูกพ่อใหญ่แมว อิหยังน่ะลูกพ่อใหญ่แมว แม่นบ่วะ พ่อใหญ่แมวเจ้าบ่พ่อใหญ่แมว วู้ วู้ฮัลโหลเอ้าเสียใส่อะเอ้าเมื่อกี้คือเห็นย่างเข้ามาอยู่เออเว้ย เออเว้ยเว้ย เอาเสียเอาเสียเอาเก็บปืนกันเขาเจ้าว่าอันอยู่นี่มันต้องยิงกันว่าซั่น เออคันได้ยิงพ่อใหญ่แมวนี่ เป็นตาเศร้าครับ คนบ้านเดียวกันยิงกันเองเออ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 โอ๊ยบักห่านี่ยิงกูเอ้าโอ้ยลูกปลาเต้งนี่5 ขวบตายซะบักซาดมาเออสมบักคุ้ยทุยทุย โอ้กระจอกเอ้ยโอ้ยมีของดีก็บ่บอกโอ้บักห่านี่ตายตายไปโลดเออหยังมาเบิ่นเบิ่นรถหน้าบ้านกูตบกับมับแตกเออมึงนี่มึงถึงยิงกูตายทุยมึงนี่ถือกูยิงตายไปเลยซัวตายโลด เฮ้ยคน เฮ้ยอุ้ยคนคนเฮ้ยอุ้ยหลายทางเลยว่ะสุ วันนี้ซวยละกูเชียงไหนแล้ววันนี้โอ้ยเนาะ กูยังมีปืนกากๆอยู่เฮ้ยคนนิ่งนิ่งนิ่ง แตกแตกแตกอุ้ยว่าตายว่ะโอ้ยอย่างมันคืออึดตายพอตายแม่งแท้เฮ้ยโอ้ยเนาะเฮ้ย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 สูได้ยินเสียงเฮ้ยคน แตกหนึ่งสวยพี่สวยหัวแตก headshot ด้วยเออไปไหนพอดีอ้ายมันก็โหดนะโอ้ย
Double kill.
โอ้ยหัวแตกไปไหนน้องพอดีอ้ายมันก็ตึงเกินนะน้องกูมันก็เอ้ยเอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยหลายตัวเลยวะ
Triple kill.
สวยสวย เฮ้ยเอ้ยแล้วนี้บอกมึงไปใส่บักหัวดอมานี่แม่โอ้ยโอ้ปลาสองตัวโอ้ยหัวแตกสวยพี่สวยไอ้มันก็ตึงเกินนะน้อง
Quadra kill.
หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะโอ้ย อีกนิดเดียวหัวเกือบแตกแล้วโอ้ยนอเซ็งเป็ดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเวลาขี่เสือกแล้ว โอ้ยบักลาไอ้ขอเสือกแน่ เออเป็นไดมึงโอ้ยโอ้ยอีกตัวอีกตัวขอตัวนี้ก่อน โอ้เธองานนี้มันก็หวานหมูสิครับโอ้บักหัวดอโอ้ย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 อีลาไปใส่จ้าน้องสาวโอ้บักลาหัวแตกพอดีอ้ายมันก็โหดเกินนะบ่ต้องสมอุ้ย เบิดคำสิเว้าวะน้อง เอา อ๋อบักห่านี่ไม่เอา โอ้ยยายอ๋อมึงนั่นบ่มึงโดนมึงโดนโอ้ยตายบ่นะเออบักห่านี่ยิงกูได้ไสวะ เฮดช็อตไปไหนน้อง อ้ายมันก็ตึงเกินหั่นนะบ่อยากสิเว้าเออโอ้เปิดหลายตัวเถอะวะ โอ้ยนี่ให้เม็ดเดียวตึงๆครับน้องป๊าดอีก3ตัว เฮ้ยกูสิตายย้อนบ่นะ โอ้ยเก็บของก็บ่ได้เก็บซุมหานี่ก็ฟ้ามาเลยเกิดเป็นอีหยังก็ได้กะดอ โอ้ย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 อย่าใจเย็นๆครับไอ้โอ้ยใจเย็นๆครับไอ้ใจเย็นๆครับบักใจเย็นๆครับบักห่ามึงเอ้ยโอ้ยมึงฟ้าบ่ป๊าดอุ้ย2ตัวอุ้ยตายละเฮ้ย สวยสวยได้อยู่ได้อยู่โอ้ไปดีกว่าแม่งเอ้ยบ่ไหวว่ะบ่ไหวบ่ไหวถอยกลับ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 โอ้เปิ้มมึงคือดักหลายตัวแท้โอ้บักห่าขวามึงเอ้ยโอ้มึงฟ้าวบ่มึงฟ้าวบ่บักซาดโอ้ย มาเด้อแม่สาวน้อยโอ้ยโอ้ยอย่าหลายแต่ว่าโอ้ยจังสีของดีเลยโอ้ยคนมา โอ้ยน้อโอ้ยนี่บ่พ้นคนจักเทียดอกโอ้ยเซ็งว่ะ สวยหัวแตกลงมา1 คิว2คิวชิวๆเนาะบักคู แกตัวเอง ว้าวว้าวสวัสดีครับ โอ้ยปืดโอ้ยเจ็บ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 บ่ได้บ่ได้ ปัญญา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 โอเคโอ้ยโอ้ยล็อกสกิลเรียบร้อยโป้งเป้งโป้งเป้งหนึ่งสองโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็ยิงแหงตายแมงแท้โอ้ยเนาะโอ้ยย้อนระเบิดโอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะตั้งโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เนาะโยนทับพอมึงบอกคุย โอ้ โอ้บักโอ้ บักซ่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แล้วเราก็อยู่ในเกมที่ 2แล้วนะครับพี่น้อง เฮาก็อยู่ในแดนสำราบาปเด้อครับอันเขาเจ้าว่าแดนนี้มันเป็นแดนต้องสาปว่าซั่นผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดผมเลยลองกดมาเล่นเบิ่งอันนี้ก็เป็นแรงใหญ่คือเก่าเด้อครับอันเดี๋ยวเราก็สิโดดอยู่จักหน่อยนี่แหละครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิด่าเราอีกหั้นนะบ่แม่นหยังดอกอันเอาเป็นว่าเราโดดหม้องที่มันเป็นหินๆย่อยๆออกมานั่นแล้วกันโอเคท่าสักครู่แล้วกันผมนั่นกระโดดลงไป แล้วก็หงายท้องลงเฮ้ยเจอคน อุ้ย หลายตัวเลยวะโอ้ยขาดเท่าบ่ เปิด อุ้ยหลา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 ยอุ้ยสิหนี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 อุ้ยบ่ทันบ่ทันคันนี้คือลงไปคือตายตายตายครับ อุ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้อุ้ยโดนโดนอุ้ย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 เสียวอุ้ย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 ดีดีดีเขาได้ปืนก่อนเขาได้ปืนก่อนยิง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  อุ้ยอุ้ยอีฮานี่มีอมตะอีฮานี่มีอมตะอุ้ยสวยเกือบตาย ผมว่าเราน่าจะไปมองฮันโตสวยมันมาอีกแล้ววะอุ้ยเนาะมันขึ้นมาหลายรอบแต่ปกนี้ก็ดี โอ้ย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 สอดแนมสอดแนมตัวหนึ่งข้างล่างโอเคเฮาก็ไปได้ หวานเจี๊ยบ อุ้ยปกติมันมีปืนจำได้จำได้อุ้ยมันยิงตัวเครื่องอยู่สวยสวยสวยลอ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 ยอุ้ยปืนมันคือทำไม ลอยลอยลอยสวยสวยได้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 ตัวเครื่องได้ได้ขอเบิ่งเนี่ยอุ้ยบ่มีบ่มีบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอเคโอ้ยปืนกากากโอ้ยแบบห้ามเอ้ยกูนึกว่าจะมีของดีเยโดไอวอหมูเด้งว่ะเยโด ปืนมันก็เท่แต่ว่าหมอเยโดไอวอหมูเด้งเลยนะเว้ย โอเคเลิกแซวเรื่องไอวอหมูเด้งได้แล้วนะเพราะว่าเฮานั่นสิมาไล่ขาคุณต่อซึ่งเฮานั่นอย่าเพิ่งปากดีตอนนี้เพราะว่าต้องไปฟาร์มของก่อนหนะโอเคเฮาไปฟาร์มของกันเลยครับไปเลย เฮ้ยเห็นว่าจิมีคนบ่แม่นบ่เฮ้ยอีกคนคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสวยสวยสวยโอ้ยปืนมันเอาโอ้ยโอ้ยมันตั้งไอ้วอท่านโอ้ยมันดักทางเขาท่านวะ อุ้ยเอามันบ่ถือเอาเอาติดต้นไม้โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเอ้ยไอ้คนคนโอ้ยสองตัวโอ้ยตัวเดียวตัวโอ้ยร้อนร้อนร้อนเออเออเออโอ้ยบักลังก็มาโอ้ยบักห้ามเอ้ย
Triple kill.
โอ้บักอันนี้มันตายยากตายเย็นแท้เออเออ
Quadra kill.
โอ้ยเนาะอย่าเว้ายากหลายเด้ออย่าเว้ายากหลายเด้ออุ้ยตัวหนึ่งกันมาตัวไม่ตัวไม่นี่ตัวไม่อันนี้มันใส่ปืนกล้อง 18ยิงเฮาเออบ่เป็นหยังโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Dominating.
โอ้ยเนาะโอเคอุ้ยไปเบื้องหลังต่อโอ้ปลาสามตัวอ้อมทิศอยู่โอ้ยน้องกูจะตายย้อนมาเนาะนี่ โอ้ยเสียวเด้ของอันนั้นได้ฟาร์มอยู่กูจะตายซะแล้วโอ้ยหัวก็30คนแรกเด้ออย่าฟ้าวตายเด้อเอ้ยโอ้ยบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเนาะบ่ฟ้าวโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียวอุ้ยอุ้ยคนข้างล่างใหญ่มันเห็นเด้อสาธุสาธุเก่าๆสาธุเก่าๆใหญ่มานี่อุ้ยโดดไหมโดดไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปล่อยมันไปปล่อยมันไปให้เด็กมันเกิดให้เด็กมันเกิดมันบ่เป็นหยังดอก เอาล่ะโอเคเฮาก็มาสำรวจต่อแล้วกันเพราะว่าหมอแค่รอดตายจากวิกฤตมานะอุ้ยเจออีกแล้วโอ้ยนอโอ้โอ้มันบ่เป็นหยังดอกมันกูเป็นแล้วกูเป็นแล้วโอ้ย นอ เอาล่ะโอเคนี่ก็เป็นช่วงท้ายก่อนจบคลิปนะเอาล่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมนั้นไม่ได้พูดอีสานมาค่อนข้างที่จะนานส่วนใหญ่ก็พูดแต่กับยายกับแม่บ้างนะ ไทยบ้างอีสานบ้างส่วนใหญ่อีสานได้ใช้แค่ 5% ในชีวิตก็ อาจจะมีหลุดภาษากลางบ้างค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนึง ส่วนอีสานนี่ก็พยายามจะพูดให้ได้เยอะแล้วกันนะ ก็ถ้าหากว่าใช้ทุยถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกัน อาจจะมีซีซั่นต่อไปนะ ถ้าแบบยอดคนดูมันถึง500นะ เอาเป็นว่าไม่เสียวจาก100คนก็พอ ขอแค่กดจาก10ไลค์เนี่ยผมก็ดีใจละEP หน้านั้นอาจจะเป็นเกมอะไร เรานั้นอาจรู้ได้ เพราะฉะนั้น รอติดตามชมกับเกมต่อไป ผมขอใบ้ให้แค่คำเดียวว่า มันจะมีตัว R ขึ้นก่อน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย มั่ว